สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกะอัลบั้ม favorite กันนะคะ เราซื้อมาทั้งสองเวอร์เลย แต่ว่าเราเพิ่งซื้อไง เราก็เลยเพิ่งมาได้ลงคลิป เราเพิ่งแกะเมื่อวานเอง เราขอพูดก่อนเลยนะคะว่าบั้มนี้เราไม่ได้อยากได้การ์ดใครเป็นพิเศษ หรือว่าอยากได้เมมใหม่เป็นพิเศษนะคะ แต่ว่ามีแค่ใบเดียวที่เราอยากได้ก็คือน้องโดยองแก้มป่องนั่นเองนะคะ คือแบบน้องน่ารักมาก ก็คือควรค่าแก่การเก็บมาก แต่ว่าเราไม่ใช่คนเก็บการ์ด เราก็ไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำไมใช่ไหมทุกคน เราก็แบบไม่ซื้อดีกว่ารอเปิดบั้มเผื่อแบบมันได้ ทุกคนเข้าใจไหมแบบเราก็ไม่ได้เก็บการ์ดเราก็ไม่อยากจะซื้อ แล้วสุดท้ายทุกคนรู้ไหมว่าเราได้ไหม เราได้อะไร น้องโดยองมาก่อนโป๊สเราได้น้องโดยองแก้มป่องทุกคน โอ้ my god ต่อไป ไปเร็วเวอร์ ต่อไปเวอร์แดงนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันคือเวอร์อะไร ใครรู้ก็บอกหน่อยนะ หรือว่าเราอาจจะไปหาเจอแล้ว เราได้อันนี้เราได้การ์ดพี่แทอิว แล้วก็มันเป็นที่คั่นหนังสือเหรอ แล้วเป็นกระบงกบน้องเฮชาน แกฉันได้ปอพี่แทยง โอ้ my god เราเคยเปิดได้พี่แทยงนี่หว่า ลืมไปหมดแหละ แต่รู้สึกว่าพี่แทอิวรักฉันมาก คือมาแบบเกือบทุกบั้ม โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน